พี่มะตูม
ครับผม
ลานนี้เนี่ยลักษณะว่าเขาจะเป็นที่เคารพธงชาติ
ไม่ใช่ลานจอดรถเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เป็นลานกิจกรรม
เป็นลานกิจกรรมเลยเหรอ
ในเมื่อมีลานกิจกรรมแล้วเนี่ยเราต้องมาทำกิจกรรมกันหน่อย
กลางแจ้ง นั่นไงเอา
เอาละ พี่นำวอร์มผมเลยแล้วกัน
เป็นการวอร์มง่ายๆนะฮะทำตามพี่นะนนท์นะฮะเป็นการออกเป็นการวอร์มที่ถูกต้อง
เออ
ต้องบอกว่าถูกต้องตาม เลยวะตาม
ตำรา
ตำราหรือว่าตามกฎหมายอันนั้นก็ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันนะฮะเริ่มกันเลยดีกว่า
เออ สักทีเถอะ
เอาสักทีเลยนะฮะ เริ่มจากทางไปทางซ้ายก่อนนะฮะผมดูท่ากลางนิดนึงเอ้ยมาดูดิมาดิทำตามด้วยกัน
เออ โอเค เอาไปทางซ้าย
นี่นะฮะ กลางนิดนึงนะฮะ
กลางอยู่
เดี๋ยวเท้าเอวนี่ฮะ
เท้าเอวครับ
นะครับไปทางซ้ายนี่ฮะนี่ครับทางซ้ายนะฮะ
เออ อ๋อ เออโอเค
ท่านี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าได้ในส่วนของสะโพกนั่นเองนะฮะหรือว่า
เออ
lower back ของเรานะฮะ
อะไรนะอะไร back back นะ
lower back นะฮะคือหลังล่างนั่นเองนะฮะอันนี้คือถูกต้องตามตำราฟิตเนสจริงๆเราแปลงเองหรือเปล่าจริง
อ๋อ อืม ครับ เออ เออ เอาล่ะ
แต่ก็ได้จริงๆนะได้เอว
ผมว่าไปเถอะ ดูจากโรงยิมของโรงเรียนนี้เนี่ยนะฮะพี่มะตูม
ยังไงวะนนท์
ลักษณะเนี่ยเขาน่าจะถนัดบาสป่ะพี่
งานเข้าแล้วนนท์เลย
เราคุยฟุตบอลกันมาตลอดทางเป็นไงล่ะ
ฟุต
บาสเกตบอลจ้า
นี่ต้องถามก่อนว่าเราสบายมากใช่ไหมนนท์บาสเกตบอล
โอ้โห บาสเกตบอลเนี่ยฮะ
นะฮะ
ดูจากหน้าผมเนี่ยนะบาสเนี่ยเป็นกีฬา ที่ผมถนัดมาก
เดี๋ยว ถามพี่ดิว่าพี่กล้าเข้าไปไหม
มานี่เร็ว บาสเกตบอล
บาสเกตบอลพอไหวไหม
เอาล่ะ ขอลองเข้าไปวอร์มกับน้องดูก่อนละกัน
สักนิดนึงก่อนนะ
สู้ปะ แต่นี่รู้มาว่าที่ซ้อมอยู่นี่ตัวสำรองเองนะพี่
นี่ตัวสำรองเหรอ
ครับ
แล้วเราอ่ะ
ฮะ โอ้เดี๋ยวดูลีลาผม
ดีละ
ปึ๊บโป๊ะโป๊ะ
ไปขายโรตีดีกว่านนท์ มันไม่ใช่บาสเกตบอลแล้วอันนี้ตัวสำรองเหรอ
ผมว่าเราลองไปขอน้องเขาแบบวอร์มดูก่อนไหม
โอ้ต้องวอร์มกันแล้วนนท์เอ้ย
นะ เมื่อกี้เนี่ยเราวอร์มไปแล้วไงแบบเมื่อกี้ไปแล้วไงเราไปสนามจริงดู
วอร์ม ไปวอร์มโอเคไปเลยดีกว่า
ตอนนี้เราได้ลูกบาสมาแล้วครับพี่มะตูมเริ่มซ้อมกันเลยดีไหมฮะ
ลองดูเพราะว่าพี่ฟิตละเพราะว่าเมื่อกี้แค่สำรองใช่ไหมเราเนี่ยตัวจริง
อ๋อเอาไปเลยครับ
กลัวอะไรอ่ะ
ขอดูหน่อยว่าลีลาของคุณมะตูม
จะดีเหรอ
Play Channel เนี่ยขนาดไหนขอดูลีลาคุณหน่อย <laughs> เออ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 
นี่ไง นี่ไง
เออ เอ
เนี่ย
โห
โอ้โหขนาดใกล้ๆยังไม่ลงเลยอ่ะ มันเป็นการวอร์มแป๊บหนึ่งเดี๋ยวว่าเอาแล้วเอาจริง
นี่ ของผมนี่ของผมพี่ เวลาทำฟาวล์เนี่ยเขาต้องชูจากตรงนี้
ปั๊บ
บัก
อันนี้คือการซ้อม
โอ้โห
อันนี้คือการซ้อมนะฮะไม่เกี่ยวแบบเราไม่ได้เอาจริง
พี่มะตูมผมว่าตอนนี้เนี่ยเราเจอคู่แข่งเราแล้วครับพี่
เอาคู่แข่งโอ้โหตายนี่คู่แข่งเหรอ
อ่ะคู่แข่ง นี่นะฮะเมื่อกี้เนี่ยแค่ตัวรองตัวจริงมาแล้ว
ไม่ใช่เหรอ นี่ตัวจริงเหรอ
นะดูกล้ามดูกล้าม
เดี๋ยวพี่ขอไปทำใจก่อนนะ
พี่เดี๋ยว ไม่พี่เราอะมีดี
ไม่ดีเหรอ
มีดีดูกล้ามดูกล้าม
นี่มัน
กระดิกกระดิกกระดิก กระดิกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
นี่แหละผมเลือกคนไม่ผิดจริงๆนะแล้วนอกจากเราสองคนมีพี่มะตูมมีนนท์นะครับเดี๋ยวเราจะมีพี่ๆจากช่องแบงค์ชาแนลมาร่วมด้วยฮะ
ครับผม แบงค์ชาแนลมาร่วมด้วยอีกทั้งสองคนนะฮะ
แน่นอนครับผมว่าไม่แพ้แน่นอนเดี๋ยวคอยดูลูกนี้ถ้าเกิดว่าลงนะเป็นลางที่ดีแน่ๆครับ
อันนี้เดี๋ยวเอาจริงแล้วใช่ไหม
เอาจริงนี่
ต้องให้ลงนะ
ลงปุ๊บลางดี
ถ้าไม่ลงนี่อายเขานะ
เอาแน่นอนมา
พี่กลับก่อน
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับผม
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะทราบแล้วเปลี่ยนเฮ้ยเฮ้ยนนทราบเปลี่ยนเฮ้ย
โอเค แต่เราไม่ได้มากันแค่2คนครับเรามีผู้ร่วมทีมของเราซึ่งต้องบอกว่าไว้ใจได้แน่ๆ
จริงเหรอ อย่างที่บอกกัน ไว้ใจแน่
ไว้ใจได้แน่ๆครับตามมาเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะสวัสดีครับ
นี่ พิธีกรจากเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง
อันนี้ ตัวความหวังของเรานะฮะทั้งสองคน
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อน
จากแบงค์ชาแนล
ตอนเทปของเราก็พูดว่าพวกเขาเป็นความหวังเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ เราก็บอกว่า Play Channel เนี่ย
นี่ คุณนาวคุณนาวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักบาส
ครับ
เป็นตัวความหวังจริง
ครับ
ส่วนนี่ฮะคุณเจมส์ BOY แค่ได้ยินชื่อ
โอ้โหเก่าเก่าไปเก่าไปบิวไว้
เก่า
ดูจาก
มาก
เก่าไป
สรีระร่างกายนะร่างกายแหมพร้อมนักบาสเต็มที่
นี่
แหม
ผมจะฝากความหวังไว้กับคุณสองคนเลยแหละ
จริง ถูกต้องครับผม
คุณคิดถูกแล้วนะฮะที่คุณมาฝากความหวังไว้กับพวกเรา
ผมเนี่ยก็เป็นนักบาสเหมือนกัน
บาสอะไรครับ
แต่เป็นนักเก็บบาสอยู่นอกสนามนะฮะ
เอาล่ะ
คือวันนี้ที่เรามาเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เรารอพักครึ่งแล้วเราแจกของรางวัลแค่นั้นแหละฮะแล้วเรากลับบ้านกัน
อันนี้คือที่หลักๆที่ต้องทำกัน
นะแต่ว่าทีม WETV จริงๆแล้วเนี่ยเขาซ้อมกันอยู่ตรงนู้นครับ
อยู่ตรงนู้นนะฮะ
นะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยขออนุญาตไปซ้อมรวมกับเขาก่อน
ได้ผมไปด้วยได้ไหม
ได้ฮะเชิญเลยฮะ
ไปได้ครับ
เราเป็นทีมเดียวกันนะ
ตามมาเลยฮะ
ไปเลยครับผม เอาดิเอาจริงดิเอาจริงเมื่อกี้เอาจริง สุดยอดความหวังอยู่ที่เรา
ระหว่างที่ทีมของเราเนี่ยซ้อมไปเราต้องขอกำลังใจจากแฟนคลับกองเชียร์ของเราก่อนครับพี่มะตูม
ขอกำลังใจจากแฟนคลับเหรอ
มีป้ายมาเชียร์เราด้วย
พี่มะตูมอันนี้คือป้ายเนี่ยน้องๆเขาเตรียมมาเอง
ใช่ใช่มีรูปผมมีรูปพี่ด้วยนะ
ถูกต้องครับ
เอาละเราวิ่งไปหาเสียงเชียร์กันเลยดีกว่า 1 2 3มาแล้ว
ครับ 2 3 ไป
ตอนนี้หมดไปแล้วเซตแรก ยังไม่ได้ลง
รู้สึกเหนื่อย
เชียร์เหนื่อยยังไม่ได้ลงเลยยังไม่ได้ลงเลย
นี่ยังไม่ลงเหรอ ขนาดยังไม่ลงเชียร์ยังเหนื่อยขนาดนี้
ต้องบอกเลยนะว่าทีมของเราเนี่ยมีแต่ซุปตาทั้งนั้นสกอร์เลยปาเข้าไปนู่นครับ2-24เราไม่ได้นำนะครับเราตามเราเพิ่งชูได้ลูกเดียว
เอาจริงเหรอไอ้ที่24แล้วไม่ใช่ของเราเหรอ
ไม่ฮะนี่เรากระโดดหยองๆยังไม่ได้ลงเลยฮะ
เดี๋ยว quarter ต่อไปเราลงแน่นอนครับผมเราลงไปคู่กันเลยได้ป่ะ
ใช่ใช่
ลองติดตาม
พอเราลงไปปุ๊บเนี่ยนะผมว่าเราต้องพลิกเกมให้ WETV กลับมาแน่นอนครับ
ถูกต้องครับผม